ข้ามไปดูกรณีเหรียญกษาปณ์นะคะ หรือว่าเหรียญที่ระลึกสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่หายไปจากโรงกษาปณ์หายไปจากตู้เซฟเลยนะคะ 50 เหรียญด้วยกัน
ครับ
มูลค่าความเสียหายไม่ใช่น้อยๆ 1,500,000 กว่าบาท ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามีการสอบปากคำไปแล้วบางส่วน คราวนี้เตรียมจะเรียกสอบอีก 20 กว่าปากด้วยกันนะคะ ก็เบื้องต้น สงสัยว่าน่าจะเป็นบุคคลภายในนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคนที่ถือกุญแจตู้เซฟก็มีเพียงแค่ 3 คนเท่านั้นเอง ทางพลตำรวจตรีถาวรขาวสะอาด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีตอนนี้เรียกประชุมสืบสวนจังหวัดปทุมธานี ประชุมกันนะคะว่า ต้องหามาให้ได้ว่าใครที่เป็นคนขโมยเหรียญทองคำขัดเงาออกไปจากโรงกษาปณ์แถวแถวอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี 50 เหรียญเหรียญละ 30,000 บาท ซึ่งพันตำรวจโทสุวิทย์ประกำแหงสารวัตรสอบสวนสภ.คลองหลวงเรียกผู้ต้องสงสัยที่ทำงานอยู่ในโรงกษาปณ์ 20 คนมาสอบปากคำเพิ่มเติม แล้วก็ทำแผนที่เส้นทางเข้าออกโรงกษาปณ์ตอนนี้เจาะจงไปที่ 3 คนนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ถือกุญแจตู้เซฟอยู่ อันนี้คือตู้ที่เก็บเหรียญที่ระลึก เพราะว่าพอไปตรวจสอบร่องรอยของตู้ไม่ได้มีการงัดแงะอะไรเลย ก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นคนในเนี่ยแหละค่ะที่มีส่วนรู้เห็นกับการที่เหรียญหายไป แล้วว่าพื้นที่ไม่มีกล้องวงจรปิด เพราะว่าเป็นฝ่ายผลิตเหรียญทั้งหมด แต่ว่าปกติก็จะมีการตรวจสอบอย่างแน่นหนาแล้วก็รัดกุมอยู่แล้วค่ะ
ครับก็สงสัยว่าน่าจะเป็นคนในที่เป็นมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีรายงานด้วยนะครับว่าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนก็จะทำการประชุมเพื่อที่จะสรุปพยานหลักฐานทั้งหมดจากนั้นเตรียมที่จะขออนุมัติศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับบุคคลภายในโรงกษาปณ์นะครับตำแหน่งช่างคนหนึ่งหลังจากที่ผ่านมาก็คือมีพยานนะครับบอกว่าช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคือตัวช่างคนนี้นะครับก็เข้าไปซ่อมแซมภายในห้องเก็บเหรียญกษาปณ์แล้วก็ถือถาดออกมาจากห้อง2ถาดด้วยกัน
ค่ะ
ก็ทำให้เชื่อนะครับว่าบุคคลดังกล่าวน่าจะเกี่ยวข้องกับเหรียญกษาปณ์ที่หายไปครับ
มูลค่าความเสียหายก็ไม่ใช่น้อยๆด้วยนะคะ แล้วจริงๆเหรียญขัดเงาเหล่านี้ต้องถูกนำไปทำลายนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 300 กว่าเหรียญแต่ว่าหายไป 50 กว่าเหรียญด้วยกัน แล้วที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้มีพยานหลักฐานแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวรอการตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ